เอ๊ะเรามาเที่ยวที่สังขบุรีกันนะครับ ที่กาญจนบุรี เรากำลังจะไปลุไปดูนะครับไอ้ วัดจมน้ำนะครับ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานมอญนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นวัดจมน้ำนะครับ วิวกำลังดีบรรยากาศกำลังดีเลยครับ ถึงแล้วนะครับ วันนี้วัดจมน้ำนะครับ เป็นวัดเก่า เออ นี่วัดจมน้ำ
วัดจมน้
ใช่ วัดจมน้ำเห็นไหมน้ำจมน้ำเลย ใช่แล้ว
ใช่
เห็นไหมเนี่ยวัดกันอยู่ในน้ำเนี่ยเห็นไหม
อะไร
ำเพราะว่า
ก็ใช่ดิถ้าน้ำมัน
น้ำ
เออ
ลงมันก็จะเห็น
วัดจมน้ำเหมือนเรือไททานิกเลยเหรอ
ใช่ วัดจมเหมือนเรือไททานิกเลย
เรือไททานิกเขาจมไปก่อนเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เรือไททานิกเขาเป็นชาติเรือเหรอ
ใช่แล้ว เห็นไหมนี่ถ่ายรูปเลย
นี่คือหอระฆังครับพี่
อันนี้หอ หอระฆัง
ครับผมนี่สูงเท่ากับตึกสี่ชั้นฮะ
อืม
โอ้
โอ้
นี่น้ำเพิ่งขึ้นได้เดือนเดียวนะครับ ส่วนตรงกลางนั่นเป็นกุฏิครับผม และตรงที่มีไม้ปักอยู่นะฮะ
วัดจมน้ำ
ส่วนด้านหน้าพี่เป็นโบสถ์ครับ วัดหลวงพ่ออุตตมะเก้าดั้งเดิมนะฮะ
อันนี้วัดหลวงพ่ออุตตมะเดิม
ครับผม
ถ้าถ้าน้ำลดจะเห็นเห็น
เห็นหมดเลยครับ ก็ต้องจอดเรือไปตรงนู้นแล้วก็เดิน
เออ อันนี้หลังคาโบสถ์
อ่าอันนี้เป็นกุฏิครับ
กุฏิ
ครับผม
กุฏิตรงตรงนี้นะครับ ตรงที่ไม้นี่ครับ
ส่วนด้านหน้านั่นเป็นโบสถ์
มีไม้ปักนี่ครับ จะเป็นกุฏินะครับ ที่กาญจนบุรีครับ อำเภอสังขบุรีครับผม
ไม่ที่เห็น
อ่ามีมีอีกาด้วย
พระเอก
อีกา
ภาษาดีจ้ะ
ใช่
เฮ้ยน้องก็เห็นเรือไททานิกด้วยที่มันเป็นแบบนี้ที่มันเป็น ที่มันเป็นเฉามัน
ใช่
เพราะว่าเรือไททานิกเขาจมแพไปก่อน
อันนี้จะเป็นวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ที่กาญจนบุรี คนขับเรือเขาบอกว่าถ้าน้ำลดนะครับ มันก็จะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นอุโบสถ นี่นะครับ อันนี้ที่กาญจนบุรีนะครับ อันนี้ก็จะลึกลงไปด้านล่างอีกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม นี่ก็ลึกอยู่ประมาณสี่เมตรพี่
โอ้ แสดงว่าตรงตรงที่มีไม้ปักนี่ก็
เป็นพื้นละฮะ
เป็นเป็น เป็นอันนี้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ครับผม
เป็นพวก
เป็นซุ้มประตูพี่
ซุ้มประตู
ครับ
นี่นะครับ โอ้ น้ำท่วมหมดแล้ว น้องเกดดูสิ ดูสิน้ำท่วมหมดแล้ว
เรื่องน้ำ
น้ำท่วมหมดแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยู่แล้ว เขาขึ้นไปอยู่ข้างบนกันหมดแล้ว
นี่เหรอ
ใช่ เขาไม่มีอยู่แล้ว เขาขึ้นไปอยู่ข้างบนกันหมดแล้ว
เขาไม่มีคน
เพราะว่าน้ำท่วมไง
ลงน้ำท่วม
ใช่แล้ว <clears throat>
นะ
โอ้ มีปลาด้วย ปลากระโดดเมื่อกี้นี่ นี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ
เราก็ออกมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ มองไปมอง
นี่นะครับ
มองมาก็ก็ออกมาไกล
นี่นะครับ สวัสดีครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยนะครับ อืม สวัสดีพี่สุพิษนะครับ วงสุวรรณด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่อำเภอสังขบุรีนะครับ อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้เรามาล่องเรือนะครับ ดูวัดนะครับ เก่านะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นวัดหลวงพ่ออุตมะวัดเดิม ตอนนี้เราก็จะไปอีกจุดหนึ่งนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ก็จะมีหมอกลงมานะครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่านั่งอยู่บนเรือนะครับ เรือเหมาลำนะครับ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ แต่ว่าถ้าต่อคนนะครับ ก็คิดคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้เราเป็นเราเป็นเหมาลำมานะครับ มาทั้งหมดห้าคนนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นหมอกนะครับ ตามภูเขานะครับ เพราะว่าเนี้ยฝนเพิ่งตกไปนะครับ ทริปวันหยุดพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ
พ่อเห็นพวกอะไร
โอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนสิ่งเหมือนเป็นพวกศาลาพวกอันนี้เหมือนกันนะครับ ที่เขาปักเสาไว้นะครับ ปักธงไว้นะครับ หัวเรือเรือชน
เด็ก
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันด้านหน้านะครับ อันนี้ไกด์ตัวเล็กเรานะครับ เรามากับไกด์เล็กนะครับ อันนี้เรามากับหนุ่มพม่า หนุ่มพม่ามีรูปแมวด้วยนะครับ หนุ่มพม่านะครับ อันนี้เราจะขึ้นไปไหว้พระกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกันนะครับ
ลองเป็นสั้นนะจะได้พระได้ไหม ใจอยู่ เอาเราก็เอาถุงถุงผ้าอยู่ไงไม่ใช่หรอ เออ เออ ถ้าไม่ใส่ผ้าถุงผ้ามามันก็ยังไง
เออเราก็เปลี่ยนผ้าถุงก็ได้นี่
เออ
ข้างบนเป็นโบสถ์พี่ มีพระพระพุทธชินราชมีตั้งอยู่
อืม ขึ้นไปดูก็ได้ ขึ้นไปดูเลย เขาบอกว่าข้างบนนะครับ จะเป็นโบสถ์โบราณนะครับ แล้วก็มีพระพุทธชินราชอยู่ข้างบน เอาน้องเกดลงเรือ ลงเรือได้แล้ว โอเค ไป ลงเลย
พี่เคียวพี่ถุงใส่
ไปหนุ่มพม่าลงไปก่อน
เอาโฟงไม่ถอดเสื้อ
กระโดด ตุ้ย
ไม่ถอดเสื้อ
แล้วมันจะการหีบเลย
โอ้ ปีกใหญ่เหรอ ที่จริงเอาดินสอไว้ในนี้ก็ได้
เออเอาไว้นี่เลยก็ได้ ไป
เอาไว้ก็ได้ไม่ต้องถือ
<laughs> เอ้า ไปนะครับ เราจะไปดูข้างบนกัน
เอาแล้วใส่น้ำ ตะกร้าตะกร้าก็อยู่ในเรือเหรอ
ใช่ใช่ตะกร้าอยู่นี่เลย
ไม่เอาไปใส่ในตะกร้า
เรามาจากทางนู้นนะครับนู่นนะครับ เรามาจากทางนู้นนะครับนู่นนะครับ ตรงสีนู้นนะครับ
ไปสุดเหรอ
ใช่ ไลฟ์สด YouTube อันนี้ลูกสาวนะครับ ลูกสาวพาลูกสาวมาเที่ยว ไปขึ้นไปข้างบนกลอน โอ้ขึ้นไปข้างบนอีกแล้วนะ
แม่ไหวไหม เออใส่ข้างบนลูก
ย่าทำไมโรงเรียนนั้น
มาวัน
ดอกไม้ทุกเทียมไฟฟ้าได้นะคะชุดละยี่สิบบาทค่ะข้างบนไม่มีขายนะคะมีแต่ด้านล่างค่ะ เย่เย่
อันนี้ชื่อวัดสมเด็จนะครับ วัดสมเด็จเก่านะครับ